ลองมาคุยกันนะ สมมุติว่าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่แท้ไปเนี่ย อายุการใช้งานเท่าที่ผมสัมผัสมานะ ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์หรือ BM เนี่ยวาต้าผลิตให้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ได้ประมาณ 5 ปีขึ้นนะทำไมผมถึงแนะนำให้เปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ของแท้มากกว่าของเทียบ ด้วยคุณสมบัติฮะ แล้วก็ประเภทของเขา ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ BM แท้นะทั้ง 2 ลูก ตัวนี้เป็นแบตสตาร์ท ส่วนตัวนี้เลี้ยงไฟในตัวรถยนต์ฮะ ราคาตัวนี้ก็ค่อนข้างสูงนะ เพราะเป็น AGM ด้วย ที่สำคัญคือเป็นแบรนด์แบตเตอรี่ระดับโลกเลยนะ วาต้าดีมากเลยแหละ อายุการใช้งานเขาก็ค่อนข้างที่จะนานนานกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปแน่นอนนะ เก่งๆเลยนี่คือ 8 ปี คือเราเสียเงินครั้งหนึ่งไปเนี่ย20,000สำหรับแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะ แล้วถ้าเราไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ข้างนอก เป็นแบตเตอรี่ที่เป็นเทียบเท่านะฮะ ผมสังเกตนะ แบตเตอรี่พวกนั้นน่ะจะอยู่เต็มที่ประมาณ 2 ปีถึง 3 ปีนี้ถือว่าเก่งแล้ว แล้วลูกหนึ่งอยู่ประมาณ 6 ถึง 8,000 บาท 3 ปีถึงรอบเปลี่ยน 2 ลูกก็หมื่นกว่า 20,000 แล้ว ผมว่าสู้เปลี่ยนของแท้ทีเดียวไปจบกว่า ตัวเนี้ย 850 แอมป์ฮาวแต่น้ำหนักตัวแบตเตอรี่อะเท่ากับพวก 105 แอมป์ฮาวของแบตเตอรี่ข้างนอกเลย คุณภาพก็ต่างกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์หรือ BM ตัวของเบนซ์เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ อันนี้ก็เป็นของเบนซ์เนี่ยเห็นไหมฮะเขาก็ยังเป็นวาต้าเหมือนกัน รถยุโรปนี่คือเป็นรถที่เทคโนโลยีสูง เขาก็ยังเคลมว่าให้วาต้าเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ให้ ถึงราคาสูงหน่อย แต่ก็เอาของดีไปยาวๆดีกว่าฮะ อันนี้ก็ฝากไว้ครับสำหรับเรื่องแบตเตอรี่ครับ